รายการที่ สามสิบสี่ รายการคำตอบชีวิต สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการคำตอบชีวิตสุขคนนะคะดิฉันนิตยาหน้าห้องเล็กพร้อมกับทีมงานและก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ได้ให้โอกาสเฮามาเรียนรู้พระคัมภีร์นำกันอีกเทื่อหนึ่งนะคะพี่น้องคะเฮาอยู่ในช่วงคำหนุนใจจากหนังสือกิจการนะคะเป็นภาคที่เฮาได้เอาเรื่องราวจากหนังสือกิจการมาแบ่งปันสู่กันฟังนะคะเพื่อเฮาจะได้เห็นถึงฤทธิ์เดชของพระวิญญาณของพระเจ้าที่เพิ่นได้เฮ็ดงานในยุคแห่งกิจการค่ะพี่น้องคะผ่านชีวิตของผู้เชื่อพี่น้องคะในตอนที่แล้วนะคะมีชื่อว่าเปาโลต่อหน้าสภาสูงสุดด้วยสาเหตุว่าเปาโลนั้นถูกจับเพราะว่าลูกหลานของอับราฮัมบ่พอใจนะคะหาว่าเปาโลนั้นสอนบ่ถูกต้องและสอนให้ต่อต้านกฎบัญญัติของลูกหลานอับราฮัมนะคะซึ่งก็บ่แม่นความจริงกับเปาโลก็ได้ยืนอยู่ต่อหน้าสภาเปาโลสามารถรอดมาได้โดยได้รับสติปัญญาจากพระองค์เป็นผู้ทรงนำตอนนี้ค่ะสิเป็นตอนต่อไปที่มีชื่อว่าการวางแผนฆ่าเปาโล เฮาไปฟังนำกันนะคะ เรื่องจริงจากพระคริสตธรรมคัมภีร์หนังสือกิจการ กิจการเรื่องที่สามสิบสี่การวางแผนฆ่าเปาโล เอามาจากพระคัมภีร์กิจการบทที่ยี่สิบสามข้อสิบสองฮอดสามสิบสอง หลังจากเกิดเรื่องวุ่นวายกับพวกผู้นำศาสนาเปาโลถูกควบคุมโตให้อยู่ในค่ายทหารและพระเยซูได้มาบอกเปาโลว่า เขาสิยังคงเป็นพยานในเมืองใหม่ๆต่อไปมื้อต่อมา มีพวกลูกหลานของอับราฮัมกลุ่มหนึ่งมาร่วมโตกันและกาสาบานว่าสิบ่กินหรือว่าดื่มอีหยังเลยจนกว่าสิได้ฆ่าเปาโลถิ่มได้สำเร็จ พวกที่วางแผนนี้มีจำนวนหลายกว่าสี่สิบคน พวกเขาได้ไปบอกพวกผู้นำศาสนาว่า เฮาได้สาบานไว้ว่าสิบ่กินอีหยังเลยจนกว่าสิได้ฆ่าเปาโล ให้พวกท่านหลักศาลสูงไปขอผู้พันกองทหารให้เอาโตเปาโลกลับมามองศาลนี้อีกเทื่อ ให้แกล้งเฮ็ดเป็นว่าพวกท่านอยากสิสอบสวนเรื่องนี้ให้ชัดเจนหลายขึ้น แล้วพวกเฮาสิได้ลอบฆ่าเปาโลกลางทาง แต่ว่าหลานชายของเปาโลซึ่งก็เป็นลูกของน้องสาว ได้ยินแผนการนี้ ก็เลยได้ไปค่ายทหารแล้วได้เว้าให้เปาโลฟัง เปาโลได้เอิ้นทหารโรมันผู้หนึ่งมาแล้วบอกว่า ให้ซอยพาโตเด็กน้อยหนุ่มผู้นี้ไปหาผู้พันแน่ บอกเล่าว่ามีเรื่องสำคัญสิบอก นายทหารก็เฮ็ดตาม นายทหารอธิบายว่า นักโทษเปาโลเอิ้นแล้วก็ขอให้ผมพาเด็กน้อยหนุ่มผู้นี้มาหาท่าน ผู้พันก็ถามว่า เจ้ามีอีหยังสิบอกเฮา หลานของเปาโลตอบว่า มีพวกลูกหลานของอับราฮัมกำลังสิมาขอให้ท่านเอาโตเปาโลไปศาลสูง พวกเขาแกล้งบอกว่าอยากสิได้ข้อมูลเพิ่มเติม ขอให้ท่านอย่าเฮ็ดจังสั้น เพราะว่ามีพวกเขาจำนวนหลายกว่าสี่สิบคน กำลังเสื่องโต ท่าทำลายเปาโล พวกเขาสาบานว่าสิบ่กินหรือว่าดื่มอีหยังจนกว่าสิได้ฆ่าเปาโลทิ่ม พวกเขาเตรียมพร้อมแล้ว พวกเขารอท่าให้แต่ท่านบอกอนุญาตเท่านั้น ผู้พันเตือนเด็กน้อยหนุ่มผู้นี้ว่า อย่าให้ไผฮู้ว่าเจ้าเอาเรื่องนี้มาบอกเฮา แล้วผู้พันก็ได้เอิ้นเจ้าหน้าที่สองคนมาแล้วก็สั่งว่า ให้เตรียมทหารสองร้อยคนให้พร้อมให้ออกเดินทางคืนนี้ตอนสามทุ่ม และก็เตรียมทหารอีกสองร้อยคนพร้อมกับอาวุธ ทหารมาอีกเจ็ดสิบคน เตรียมมาให้เปาโลขี่นำ คุ้มกันเปาโลให้ไปจนหอดเจ้าเมืองฟิลิปอย่างปลอดภัย แล้วผู้พันก็ได้เขียนจดหมายถึงเจ้าเมือง อธิบายคู่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเปาโล ผู้พันยืนยันกับเจ้าเมืองว่า เราบ่คิดว่าเรื่องนี้มีอีหยังร้ายแรงที่ต้องถึงขนาดกับติดคุกเลย แต่นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนาของลูกหลานอับราฮัม ผู้พันได้ส่งโตเปาโลมาเพื่อป้องกันบ่ให้ถูกลอบฆ่าในคืนนี้ ทหารก็ได้เฮ็ดตามคำสั่ง พวกเล่าได้พาเปาโลเดินทางไกลไปหาเจ้าเมือง เจ้าเมืองก็ได้เอาเปาโลไปขังคุกไว้อยู่หม่องเมืองนั้นจนกว่าพวกที่ได้กล่าวหาเปาโลสิเดินทางมาฮอด พี่น้องคะอยู่ในช่วงคำหนุนใจจากหนังสือกิจการนะคะตอนนี้เป็นตอนที่มีชื่อว่าการวางแผนค่ะเปาโลค่ะ การที่เปาโลนะคะต้องเผชิญกับการถูกข่มเหงอย่างรุนแรงจากลูกหลานของอับราฮัมก็เพราะการประกาศและการสั่งสอนว่าพระเยซูคริสต์คือพระบุตรหรือว่าลูกของพระเจ้าพระบิดาซึ่งพวกเขาได้นับถือกันมาตั้งแต่เริ่มเป็นชนชาติอิสราเอล พระเยซูก็คือผู้ที่พระบิดาสัญญาว่าสิมาซอยพวกเขาให้รอดจากบาป แท้จริงแล้วนะคะ เบื้องหลังของการข่มเหงผู้เชื่อนั่นก็คือมารร้าย มันได้เฮ็ดให้เกิดความอิจฉาและก็แตกแยก เพราะมันบ่อยากให้ชาวยิวกับชนชาติต่างๆในโลกนี้ได้รับความรอด พี่น้องคะ มื้อนี้ขอแบ่งปันสิ่งที่เฮาสามารถเรียนรู้จากเรื่องนี้จักสองอย่างนะคะ อย่างที่หนึ่งค่ะ แผนการของพระเจ้าเหนือกว่าแผนการของศัตรู แผนการของศัตรูล้มเหลวบ่เป็นท่านะคะ เมื่อทหารจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบ คน พร้อมกับอาวุธและก็ม้าศึก ได้รับคำสั่งให้ร่วมกันป้องกันคนคนเดียวก็คือเปาโล จากศัตรูกว่า สี่สิบ คน ที่พวกเขาได้สาบานโตว่าสิบ่กินหรือว่าบ่ดื่มอีหยังจนกว่าสิได้ฆ่าเปาโลสำเร็จ แม้พวกผู้นำศาสนานะคะสิให้ความร่วมมือกับแผนการร้ายอันนี้ก็ตาม ทั้งที่พวกเขาเป็นคนสอนตามพระบัญญัติของพระเจ้าว่าการฆ่าคนนั้นเป็นบาปนะคะ พี่น้องคะ พระเจ้าของเฮาทรงยิ่งใหญ่ ทรงมาเหนือเมฆลากะทำลายการงานทั้งสิ้นของศัตรูในชีวิตของเฮาได้เสมอ พระองค์สามารถซอยกู้เฮาได้เทื่อแล้วเทื่อเล่านะคะ จากเรื่องนี้ค่ะ ตัวเลข สี่ร้อยเจ็ดสิบ ต่อจำนวน สี่สิบ คน พี่น้องว่าไผสิเป็นฝ่ายชนะ คนของพระเจ้าที่สิเฮ็ดการงานของพระเจ้า สิบ่ขาดการซอยกู้จากพระองค์ เฮาอยู่ฝ่ายชนะเสมอในพระเยซูคริสต์ เรื่องนี้นะคะเฮ็ดให้คิดถึงพระคัมภีร์สองพงคษัตริย์บทที่หกข้อที่สิบหกที่บอกว่า อย่าย้านเลย เพราะฝ่ายเฮามีหลายกว่าฝ่ายเขา และพระคัมภีร์สดุดีบทที่สามสิบสี่ข้อเจ็ดได้บอกกับเฮาว่าทูตสวรรค์ของพระยาเวห์ได้สร้างค่ายล้อมรอบพวกที่ย่ำเกรงพระองค์ และคอยถ่าซอยเหลือพวกเขาให้รอด พี่น้องคะ พระเจ้าทรงมีแผนการที่ดีและก็ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเฮา และก็ศัตรูก็คือผีมาร มันกับพยายามทำลายแผนการนั้น แต่ขอให้พี่น้องบ่ย่อท้อนะคะ แต่ให้ยึดเอาพระคำของพระเจ้าไว้อย่างสุดใจ และเชื่อมั่นว่าสิบ่มีแผนการร้ายใดๆสิมาต่อสู้เฮาได้เลย อย่างที่สองค่ะ อย่าเสื่องบาป เพราะบ่มีความบาปใดที่ปกปิดจากพระเจ้าได้ พี่น้องคะ แม้สิมีการวางแผนฆ่าเปาโล แต่พระเจ้าก็มีวิธีที่สิเฮ็ดให้เรื่องนี้ถูกเปิดเผยออกมา ในชีวิตของเฮานะคะ หลายเทื่อ เฮาอาจบ่ได้เฮ็ดบาปอย่างเปิดเผย เฮาอาจสิแอบเฮ็ดอย่างลับๆ ลางเทื่อก็เฮ็ดอยู่ในความคิดในจิตใจ พระเจ้าของเฮาเพิ่นฮู้และเห็นคู่สิ่งคู่อย่างที่เสื่องอยู่ พระองค์ทรงบริสุทธิ์ เพิ่นทรงฮู้จักความคิดของเฮาได้แต่ไกล พระคัมภีร์อิสยาห์บทที่ห้าสิบเก้าข้อสองได้บอกว่าแต่เป็นความผิดบาปทั้งหลายของพวกเจ้าต่างหากที่เป็นอุปสรรคระหว่างเจ้ากับพระเจ้าของเจ้า เป็นพวกบาปของเจ้าที่เฮ็ดให้พระองค์เสื่องหน้าไปจากเจ้าพระองค์เลยบ่ได้ยินเสียงของเจ้า และในพระคัมภีร์สดุดีบทที่หกสิบหกข้อสิบแปดได้บอกว่า หากข้าพเจ้าได้บ่มความชั่วไว้ในใจ องค์พระผู้เป็นเจ้าคือสิบ่ทรงรับฟัง พี่น้องคะเรื่องเทือการที่เฮาบ่ได้รับคำตอบในการอธิษฐานหรือว่ารู้สึกห่างไกลจากพระเจ้า อาจสิเป็นเพราะมีบาปที่เสื่องอยู่ เพราะจังซั่นถ้าเฮาอยากสิมีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับพระเจ้าเฮ็ดให้พระองค์พอใจและเมื่อเฮาเว้ากับพระเจ้าพระองค์สิทรงฟังและก็ตอบเฮาก็ขอให้เฮาระมัดระวังในการใช้ชีวิตที่บริสุทธิ์นะคะและก็ไว้ในการสารภาพบาปเมื่อเฮาได้เฮ็ดผิดต่อพระเจ้าและก็ต่อผู้อื่น สิ่งที่เฮาได้เรียนรู้จากมื้อนี้นะคะอย่างที่หนึ่ง แผนการของพระเจ้าเหนือกว่าแผนการของศัตรู บ่มีเหตุการณ์ร้ายใดๆที่สิมีชัยชนะเหนือคนของพระเจ้าได้ และพระเจ้าของเฮายิ่งใหญ่กว่าคู่สิ่ง อย่างที่สองอย่าเสื่องบาป ขอให้เฮามีชีวิตที่บริสุทธิ์และก็บ่เสื่องความบาปผิดเอาไว้ในใจ เพื่อเฮาสิมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าของเฮา และตอนนี้ดิฉันนิตยานาห้องเล็กและก็ทีมงานลาพี่น้องไปแล้วนะคะพ้อกันใหม่ในตอนต่อไปขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ
ท่านผู้ฟังกำลังฟังรายการคำตอบชีวิต สนใจติดต่อเฮาเพิ่มเติม ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า Facebook รายการคำตอบชีวิต
องค์พระ เยซู พระผู้ยิ่งใหญ่เหนือใจของข้า ลูกขอสารภาพความบาปต่อพระบิดาขอทรงนำพาให้ลูกพ้นภัย องค์พระ เยซู ขอทรงเอ็นดูชุบชีวิตใหม่ ถูกมารมารังแก ชีวิตแย่เกือบสายลูกขอลี้ภัยอยู่ในพระองค์ ขอมอบทุกสิ่ง ตราบจนชีพนี้จงรักภักดีใจนี้มั่นคง หาอื่นมากมายไม่ใฝ่พะวง จะขอดำรงพระองค์เท่านั้น องค์พระ เยซู ขอเปิดประตูหัวใจรับท่านจะเฝ้าภาวนา ดวงจิตใจข้านิรันดร์นมัสการองค์พระเยซู ขอมอบทุกสิ่งตราบจนชีพนี้จงรักภักดีใจนี้มั่นคง หาอื่นมากมายไม่ใฝ่พะวง จะขอดำรงพระองค์เท่านั้น องค์พระ เยซู ขอเปิดประตูหัวใจรับท่านจะเฝ้าภาวนา ดวงจิตใจข้านิรันดร์นมัสการองค์พระเยซู